มาที่เบรกที่สามเคยเห็นไหมที่อาจารย์ถามตอนเด็กๆว่าโตขึ้นหนูอยากเป็น
เออ
เป็นอาใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ
อะไรอะไรอย่างเงี้ย คือวันนั้นน่ะ
ถามถาม
ครูครูของผมเนี่ยคงคงไม่อยากจะเอ่ยนามนะครับเขาถามเด็กหญิงสมหญิงข้างๆผมว่า
เออ
สมหญิงด้วยเนาะ
สมมุติชื่อ
หรอ
เด็กหญิงสมหญิงเขาก็ถามว่าโตขึ้นมี
เออ
plan ในอนาคตยังไงอยากเป็นยังไงบอกครูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออสมหญิงว่า
เด็กหญิงสมหญิงเขาก็บอกว่า <coughs> เขาเนี่ยอยากมีครอบครัวที่ดี
อ๋อ
มีสามีที่มั่นคง
ฮะ
เหรอ
อย่างนี้สร้างครอบครัวเป็นหลักเป็นแหล่งมีลูกกันสองคนมีการงานที่ดี
อันนี้เอาเรื่องจริงมาพูดป่ะเนี่ย
อ่าแล้วเขาบอกว่าเขาจะรักผู้ชายคนนี้ให้ถึงที่สุด อันนี้ไม่ใช่เด็กมากนะคือคือ
ระดับมหาวิทยาลัย
อ่าระดับหนึ่งไม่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 ประมาณ
ม มห้ามหกแล้ว
ปหกปหกปหก
ปหกเหรอมันมันคิดอย่างเงี้ยเหรอ
เสร็จปุ๊บเนี่ย คุณครูเขาก็มาถามผมว่าแล้วเธอล่ะนายไตรรงค์อะไรอย่างเงี้ย
และนายจะลงตอบว่า
ผมอยากทำความฝันของเด็กหญิงสมหญิงให้เป็นจริงครับ
หก แกจะอยากไปเป็นสามีของสมหญิง
อีนี่ เรื่องจริงมา <laughs> เรื่องจริงเหรอเราพูดอะไร
มุกมุกมุก
ชั่ว
เลยอีนี่นะไม่เดี๋ยวงี้เอาถ้าท่านผู้ชมทางบ้านนะใครมีความฝันอะไรในวัยเด็ก
ความความความฝัน
ความขวัญอะไรในวัยเด็กนะ
อ่ะตอนเด็กๆโตขึ้นอยากเป็นอะไร
โทรเข้ามาไอ้นั่นเอสเข้ามาด้วยอยากเป็นครู
อยากเป็นครู
ได้เป็นมั้ยได้เป็นมั้ย
อยากเป็นครู ไม่ได้เป็น <laughs> ไม่ได้เป็น
แล้วแพตตี้ล่ะครับอยากเป็นอะไร
เอาแล้วอยากเป็นนักร้องด้วยสองอย่างอยากเป็นนัก
อ่าอยากเป็นนักร้องกับครูอยาก
เพราะเขาอยากเป็น
ร้อง
เป็นอะไรครับ
นักร้องแต่เด็กอยู่แล้วเขาร้องเพลงแต่เด็ก
อ๋อ
เออ
คุณแม่ถามผมเองครับว่าผมอยากเป็นอะไรผมตอบไปอย่างมั่นใจว่า
ว่า
อยากเป็นภาระครับผม
จ๊อบเอาอีกแล้วอ่ะ
<laughs> อยากเป็นภาระ
ทุกคน
ไร้สาระจริงเลยนะ
ทุกคนจ๊อบเอาอีกแล้ว
ไอ้นี่มันไม่โตนี่หว่าไอ้นี่มันไม่โตนี่หว่าเธอเอาไม้ฟาดสินี่เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมทางบ้านนะ เอส เอ็ม เอส มาคุยกับพวกเราหน่อยหรือว่าเอ่อโฟนอินเข้ามาเลยนะคะว่าสมัยเด็กๆมีความฝันอยากเป็นอะไรนะคะแล้วอยากรู้ว่าคนที่ฝันแล้วเนี่ยมันเป็นตามฝันไหมมีไหมอะไรเงี้ยนะใช่ไหม
อยากให้โทรมาโฟนอินมากกว่าอยากคุย
ก็
ศูนย์
ว่าเป็น
โฟนอินเข้า
สองเก้า
ยังไง
มาไงโฟนอินเข้ามา
หกศูนย์ห้าศูนย์สองสองและห้าศูนย์แปดแปดนะคะหรือว่า
เออ อยาก
เอส เอ็ม เอส มาที่สี่สองสี่เจ็ดสองเจ็ดหก
ใช่ อยากรู้ว่ามีไหมคนที่เขาฝันอะไรไว้แล้วพอโตแล้วเนี่ยเป็นดังที่ฝันได้อ่ะ
เอามาดูวันนี้ดีกว่านะคะในปีนี้เนี่ยเขาก็มีการสำรวจเหมือนกัน
เออ
เด็กๆเนี่ยอันดับหนึ่งอาชีพไหนทายทายดีอาชีพในฝันของเด็กๆอันดับหนึ่ง
ทหารตำรวจ
ผ่านตำรวจเหรอ
ประมาณเนี้ยพวกในเครื่องแบบอ่ะ
อืม อะไร
หมออยู่แล้วแหละ
แน่นอนผลสำรวจเขาบอกว่าอาชีพในฝันของเด็กๆปีนี้นะคะพบว่า แพทย์ยังเป็นอาชีพที่เป็นอาชีพในฝันที่หนึ่งอยู่ปปีที่สี่แล้ว
ที่หนึ่งเหรออันดับหนึ่งเหรอฮะ เหรอโอ้ยเลิศเลิศเลิศ
อืม เพราะว่าเด็กๆเนี่ยอยาก
แต่
ช่วยเหลือผู้คนรักษาคนไข้นะคะแล้วก็เราลงมาก็เป็นพวกเนี้ยแหละ
<coughs> อืม ตำรวจทหารอะไรพวกเนี้ยอ๋อเหรอ
ตำรวจทหารใช่ นางบอกว่าเป็นตำรวจจะได้ไม่ต้องเสียค่าปรับว่ะ
เออใช่มันมันมีเหตุผลของมันแปลกๆ
นางว่างั้น
ครับผม
ไปแล้วอะไรอีกมันเขาเขาเอากี่เขาเอากี่กี่ระดับอาชีพ
แค่เนี้ย
เหรอ
ให้รู้ไปอันดับหนึ่ง
ทีนี้ อยากให้พูดว่าเป็นอย่างนั้นได้จริงๆเพราะบ้านเราหมอแพทย์อะไรพวกนี้ขาดแคลนนะท่านผู้ชมหารู้ไหมว่าบางที่ของประเทศเราเนี่ยมีหมอจากเอ่อหมอของพม่าเนี่ยมาเป็นหมอรักษาคนบ้านเรานะ
อืม
แถบชายแดนของเราเนี่ยเออ
อืม
อะไรฮะ
อยากเห็นป้าเน่งใส่ชุดมหาวิทยาลัยครับ
ชุดมหาทลายหาไม่ทันหาไม่ทันอันเนี้ยใส่ไปใส่มาเป็นเมียพันโลงอ่ะชุดเนี้ย
ยืนชูยืนโชว์เหรอคุณแม่
ชุดเนี้ยชุดเนี้ยดูดิ
เป็นคุณครู
เมื่อ เมื่อคืนนี้ตัดนะนั่งเย็บนั่งเย็บกระโปรงอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยมีมีเข็มขัดด้วย
เป็นคุณครูอะไรหรือเปล่าเป็นซิสเตอร์อะ
ซิสเตอร์โรงเรียนโรงเรียนคริสต์นะเออซิสเตอร์โรงเรียนคริสต์เนี่ย
ซิสเตอร์ อืม
Sister หรือ Eraser ยางลบใช่ไหม
ซิสซิสเตอร์เว้ยนี่
เรียนโรงเรียนอะไรมาเนี่ย
แต่งไปแต่งมากูเหมือนเมียพันโลงอ่ะ
เหมือนไหม
มาวิเคราะห์กันไหมว่าอาชีพในปัจจุบันเนี่ยอาชีพไหนให้รายได้เยอะสุด
ฉันว่า
อาชีพจริงๆอาชีพหมอนะ
แต่เท่าที่ฉันทราบ
หรือดารานักแสดง
โอ้ดาราศาสตร์ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วไง
ผมกำลังจะพูดว่าเป็นดารานักแสดงซึ่งมันมีช่วงหนึ่งเนี่ยเด็กบางคนเนี่ยมีผู้ใหญ่มาถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อยากเป็น
จะเป็นดารา
เขาบอกว่าอยากเป็นเดอะสตาร์อะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
เออ เออใช่มีใช่ใช่จริงมีมี
เออใช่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 
มีช่วงหนึ่งที่บูมมากอยากเป็น
มี
เอ เอฟอยากเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเกิดมาอยากจะร้องเพลงอย่างเดียวอยากอยากไปอย่างนั้นอย่างเดียวโดยไม่สนใจหนังสือหนัง
มีใช่เมื่อสามสี่ปีที่แล้ว
อื
หาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เรื่องจริง
ม
แต่จริงๆเนี่ยผมอยากให้ทุกคนนะครับอยากจะให้ขยันเรียนไว้ก่อนเพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยมันไม่อยู่ติดตัวของเราไปจนตายหรอกนะ
มี
ถูก
อืม
แต่ความรู้ของเราเนี่ยใช้ได้จนวันตายจริง
อืม
ใช่ใช่เราจะบอกว่า
ๆเอ้ยอะ ตั้งแต่ทำรายการมา
เพิ่งมีสาระวันนี้นะเอ
เพิ่งมีเสียงตบมือจากโปรดิวเซอร์
นะ เออจาก
นอกนั้นฮู้
แมววิ่ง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 แต่ก็ดีใจด้วยนะจ๊อบที่จ๊อบมีความคิดที่ดีแบบนี้เ
นะ บ้าง
อืม
พราะว่าตอนเด็กๆเนี่ย
บ้าง
จะบอกว่าตอนเด็กๆอะตอนเด็กๆเนี่ยเราเคยเป็นแบบว่าเด็กแบบ
เล่นใหญ่
อืมอืม
ไม่ค่อยมีความคิดอะคือประเด็นว่า
อุ้ย ว้าย
คิดเองเออเองจ๊อบ
อืม
ครับ
ไม่เอามาไม่อยากเข้าเรียนวิชาเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวค่อยมาเรียนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืมอืมอืม
เออ
โดดเรียนเป็นแบบเรื่องชีวิตจิตใจเลยอะแต่ว่าเราเป็นคนเรียนดีนะ
เออ
อืม
เหรอ
เป็นคนเรียนดีแต่ว่า
เหรอ
ไม่ได้โดดไม่ได้โดดวิชาสำคัญโดดเป็นบางวิชาอย่าง
อืม
อืม
แนะแนวหรือว่าวิชาประดิษฐ์
อืม
แนะแนว
ประดอย
อืม
ฉันไม่อยากเข้าไงฉันรู้สึกว่ามันเป็นวิชาแบบทำไมต้องเรียน <laughs> ก็เลยไม่เข้าแต่เด็กๆอย่าไปทำตามนะวิชาประดิษฐ์ประดอยอย่างเงี้ย
เหรอ อืม
แป๊บหนึ่ง
ฮะ
โตขึ้นหนูอยากเป็นกระเทย
<laughs> อันนี้อันนี้มันเขียนแซวมะเจงว่ามันเขียนแซวมะเออ
เออนี่ความคิดดีนะความคิดดีไร้สาระเหมือนผมไงโตขึ้นอยากเป็นภาระนี่อยากเป็นกระเทย
อืม เออ เออ
อยากเป็นกระเทยเหมือนพี่เน่งเหรอคะ
นะ
พี่เน่งแอบ
เอ
เปรต
กดส่งเอง
เออ
อ
ไม่นี่ของฉันที่ขำจะตายฉันนั่งดูโทรทัศน์กับพ่อรายการวันเด็กนี่พอดีเลยตอนนั้นพ่อยังไม่เสีย
อ๋อ
แล้วก็ฉันพูดแซงขึ้นมาถาม
ฮะพี่พูดถึงพ่อพ่อเสียเลยเหรอ
คุณพ่อพ่อเสียนานแล้วเสียได้สามสี่ปีแล้วแล้วก็วันนั้นนั่งดูกับพ่อยังขำเลยจนทุกวันนี้นะพ่อก็ตั้งใจดูแล้วก็นั่งใจดูเออหนูโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะกูตอบแซงเหมือนเป็นโจร
เอาจริงเหรอ
<laughs> พ่อขำใจ
อยากเป็นโจร
อยากเป็นโจร
ตอนนั้นพี่เป็นกระเทยยัง
ขำบ้าเมื่อสองสามปีที่แล้วสามสี่ปีที่แล้วนั่งดูโทรทัศน์กับพ่อนี่เธอฉันแต่งผู้หญิงแต่สมัยเรียนปีสุดท้ายเลยนะฉันเป็นรุ่นแรกที่เริ่มใส่กระโปรงนะ
อ๋อก็เป็นมาแล้ว อ่ะแล้วเริ่มแล้วเริ่มตอนตอนอนุบาลอะไรเงี้ยพี่ยังไม่รู้ตัวเหรอ
บ้านี่ตอนเด็กๆก็ตกลง สัมภาษณ์กูแล้วสิ
อยากรู้
ไม่แล้วแล้วตอนนั้นพ่อแม่รับรู้แล้วใช่ไหม
นี่ตอน รู้แล้วนี่จะให้ฟังตอนเท่าน้องตอนเท่าน้องเนี่ย
กีตาร์นะกีตาร์
น้องกีตาร์เนี่ยเวลาพี่สาวกลับจากโรงเรียนอนุบาลเนี่ยฉันต้องเอากระโปรงสีแดงพี่สาวมาใส่แล้วกูเต้นรอบบ้านเลยนะ
อ๋อเหรอ
กระโปรงแดงอนุบาลอ่ะ
รู้ตัวตั้งแต่แรกเลยเนาะ
ว้ายเราเป็นแต่เด็กๆเลยแต่พ่อแม่เราดีเข้าใจไหมพ่อแม่เราไม่ได้มา
อืมเข้าใจ
อืมอืม
ซีเรียสว่าอุ๊ยมีลูกเป็นกระเทยกูต้องกดดันแม่จะพูดเสมอว่าถ้าอยากแต่งผู้หญิงต้องทำงานให้ได้ก่อนนะลูก
แล้วจะแต่งผู้หญิง
มีอาชีพมีอะไรอืม
เหรอ
ใช่แม่จะพูดงี้ตลอดว่าเพราะว่าเราแต่งหน้าไปโรงเรียนแม่ก็ไม่เคยด่า
เหรอ
ไม่เคยพ่อเพื่อไม่เคย
อืม
แต่ครูด่า
ว่าเลย
สมัยนั้น
แน่น
ครูด่า
แต่งได้แล้วเหรอ
ได้แล้วว่ะ
ครูด่า
โอ้โ
ฝืน
แน่น
ห
ฝืน
ไง
ก็ห้องเรียนเรามีเพื่อนกระเทยสามสี่คนน่ะสนิทกันจนทุกวันเนี้ย
แล้วครูด่า แล้วครูว่าไง
โอ้ครูเรียกกูตีทุกวันเลย
จริงเหรอ
เดี๋ยวอยู่อาชีวศิลป์นะบางทีเป็นสิวตรงเนี้ยแดงหาว่าเราปัดแก้มเราโกรธโกรธหาว่าเราปัดแก้มไปโรงเรียนมันแดงแบบเล่นแบบสิวหัวช้างอ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วบอกป่าว่าไม่ใช่
หาว่าเราบอกไม่ใช่อาจารย์หนูเป็นสิวอาจารย์ก็ไม่เชื่อหาว่าเราปัดแก้มไปโรงเรียน
ครับผม
อยู่อาชีวศิลป์เนี่ยแล้วปีสุดท้ายไม่ได้แล้วปลดแอกปีสุดท้ายกูแต่งผู้หญิงเลยใส่กระโปรงไปสอบไปเรียนเลย
อืม
กระเทยนัดกันหมดเลยทั้งโรงเรียนว่า
อืม
ปีสุดท้ายละเพราะโรงเรียนเรากระเทยเยอะมากนะ
อืม
อาชีวศิลป์สี่ย่าน
ชอบตอนอะไรมากที่สุดรู้ป่ะชอบตอนแบบใกล้ๆจะจบแล้วเปลี่ยนชั้นน่ะมันจะมีการเขียนเสื้อนักเรียนแบบว่า
ใช
มี
่
อ๋อ
การแบบใครรักใคร
ใช่ใช่
ก็เอามาให้อุ๊ยฉันได้ดอกมงดอกไม้แน่น
โรงเรียนผมเนี่ยจะเป็นจะเป็นแบบว่า <clears throat> นักอ่ารุ่นน้องมหนึ่งถึงมห้าเนี่ยเขาจะมา
อืม
ยืนแถวเลยนะ
อืม
เหรอ
แล้วก็ให้มหกอะเดินเดินไปเรื่อยๆใครรักใครชอบใครจะเอาดาวมาติดเอาสติกเกอร์มาติดเอ
เหรอ
เออนั่นแหละ
อเอามอบของให้รุ่นพี่อย่างนี้นะ
เหรอ เหรอ
วันนี้พี่แพตตี้แต่งตัวน่ารักจังขอบคุณค่
มีแฟนคลับแล้วมีแฟน
เออ
ะ
คลับแล
มี
ขอบคุณ
้ว
แล้วอืมน่ารักมากเด็กนักเรียนไอเด็กไอเด็กโรงเรียนเกโรงเรียนลักษณะแต่งตัวกุลุยกุล่ายอย่างเงี้ย
ค่ะ คุณรู้ได้อะไรแม่
มันซนดูแล้วมันเป็นเด็กนักเรียนกุลุยกุล่าย
สมัยก่อนตอนเรียนเนี่ยเสื้อเนี่ยไม่เคยได้อยู่ในอยู่อย่างนี้ตลอดเลย
เออเป็นไง อย่างนี้เลยใช่ไหมใช่ไหม
อืม
ซึ่งไม่ดีเลยนะ
มันมีเด็กนักเรียนที่แก่นๆเนาะ
ไม่ใช่หนูไม่ได้แก่นแต่หนูปล่อยอย่างนี้เพราะอะไรป่ะอ้วนไงแน่นท้องมากไม่ไหว
อ๋อกลัวอาย แต่เชื่อไหมท่านผู้ชมอาจจะเป็นตัวท่านผู้ชมด้วยที่เราพูดออกมาไอ้คนที่มันเกเรสมัยเรียนโตขึ้นมันได้ดีเยอะเลยอะ
เฮ้ยแต่หนูได้ดีนะ
ตลกมากเลยไอ้พวกแก่นๆนะกะโหลกกะลาทั้ง
หนูได้ดีมาก
โตขึ้น
หลาย
เนี่ย
โตขึ้นอยากเป็นเมียจ๊อบอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
<laughs>
เอย่า
เอย่าเอย่า
เอย่าเรารู้แล้วว่าเป็นนาย
เฮ้ย เรื่องจริงใช่ไหมสถิติอันนี้
ไม่ใช่พี่คืออย่างเงี้ยตอนเรียนเนี่ยห้องหนูเนี่ยเป็นห้องฝรั่งเศสศิลป์ฝรั่งเศส
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เออ
หนูเนี่ยคือย้ายจากสตรีวรนาถก่อนจะจบเดี๋ยวบอกก่อน
อืมอืม จ้า
คือย้ายจากสตรีวรนาถไปคณะราษฎรบำรุงเดี๋ยวคณะราษฎรหาว่าเราเป็นคนอกตัญญูคือเมื่อกี้พูดถึงสตรีวรนาถบางเขนเนี่ยเราจบจบมปลายแหละแต่ว่าไปต่อที่คณะราษฎรบำรุงอีกหนึ่งปีเพื่อจะเรียนให้จบมหกไงแต่ว่าคณะราษฎรบำรุงเนี่ยไปเนี่ยแมวไม่มีชุดเรียนให้เราปทุมธานีย้ายกลับมาอยู่ปทุมตอนอยู่บางเขนตอนนั้น
เออ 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 ฮะ เออ
อืม
แล้วก็ใส่ชุดคณะราษฎรมาก่อนคุณแม่แล้วเก่งภาษาฝรั่งเศสมากเพราะเรียนศิลป์ฝรั่งเศสแล้วย้ายมาศิลป์ฝรั่งเศสที่นี่
เออ มีน้ำถึงร้องเพลงภาษาอังกฤษเก่ง
คือในในกรุงเทพกับต่างจังหวัดอ่ะเรามันมันเทียบกันไม่ได้นึกออกปะเราเรียนไม่เหมือนกันอะด้าน
ด้านด้านด้านความเก่ง
ด้านในเรื่องเออแล้วคุณครูสอนด้วยเราก็มาถึงเราก็แบบแนะนำตัวเป็นภาษาฝรั่งเศสดูเพื่อนเกลียดทั้งห้องเลยอะ
อ๋อ ใช่หาว่า
เป็นคนเดียวที่เพื่อนไม่คบตอนแรกที่มาถึงเพราะว่าเราแบบแต่งเป็นแกะดำอะ
เออเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนาะ เออใช่
แล้วเป็นแบบเด็กแบบ เด็กแบบว่าแต่งตัว
เนิร์สมะหรือว่าหรือว่า
ใช่แต่งเนี่ยเนี่ยเรียกที่กระโปรงอยู่เนี่ยเลยอะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็เข็มขัดแบบคือใส่ใส่ชุดโรงเรียนเก่าเพื่อมาอยู่โรงเรียนใหม่ชุดโรงเรียนใหม่เขาไม่มีให้ไงก็ต้องใส่อย่างนั้นไปก่อนเดินอยู่ในโรงเรียนเขา
ฮะ อืม อ๋อเหรอ เหรอ
อืม
ตลกเนอะแปลกๆเนอะ
ตลกแปลกๆแต่ทำไงครูบอกว่าให้ใส่อย่างนี้มาก่อนอะ
เออ
และสักพักหนึ่งก็เริ่มพยายามจะบอกเพื่อนว่าเฮ้ยเราเก่งไม่ผิดนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยพยายามทำกิจกรรมไง
เออ เออ
เออเดี๋ยวค่อยมาเล่าต่อว่าเป็นไงก่อน
ของ อ้าวอีกแล้วเหรอหมุนแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวจะเล่าเรื่องพี่หนึ่งให้ฟังสะเดาอ่าว่าไป
โอเคพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกับ
เออ
เออ
ปากมันครับผม
ของเราเนี่ยเอาเอาล่าสุดนี่